ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารสหภาพเมียนมากับทหาร กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะคะ หลังจากที่ทำการปิดล้อมนะคะ ทหารกะเหรี่ยงทำการปิดล้อมฐานทัพของทหารทหารพม่านะคะเป็นเวลา สองถึงสาม วันนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆฝ่าย ลุ้นกันใช่ไหมคะคุณนกเองก็ ลุ้นนะคะตอนนี้ก็เป็น ที่ทราบผลแล้วนะคะหลังจากที่ติดตามข่าวนะคะ ก็เป็นอันว่า ยึดค่ายได้เป็นผลสำเร็จนะคะซึ่ง ในการสู้รบในครั้งนี้นะคะก็อยู่ในเขตของรัฐกะเหรี่ยงอำเภอแรงปอยนะคะจังหวัดผาอันนะคะและเนินสู้รบนั่นก็คือเนิน หนึ่ง หนึ่งสองสี่แปดนะคะ ฐานทัพของพม่านั่นก็คือฐาน ปูลูตูนะคะซึ่งเป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะปูลูตูตอนนี้ก็แตกแล้วนะคะหลังจากที่ฐานกะเหรี่ยงนะคะก็ โจมตีนะคะโจมตีด้วย เครื่องอากาศยานนะคะอากาศยานหรือว่าโดรนนะโดรนไร้คนขับนะคะ ก็ใช้โดรนไร้คนขับเนี่ย นำระเบิดไปทิ้งนะคะ ทิ้งอย่างฐานทัพนะคะ ปูลูตูนะคะของสหสหภาพ ฐานของสหภาพเมียนมานะคะแล้วก็ใช้ปืนกลระดมยิงนะคะนอกจากปืนกลแล้วก็ ยังใช้ พลซุ่มยิงอีกนะคะเขามีชื่อเสียงทางด้านพลซุ่มยิงซึ่งจะแม่นมากๆเลยค่ะเขาก็ใช้เวลา ใช้ทั้งโดรนไปทิ้งระเบิดใช้ทั้งปืนกลยิงการนำใช้ทั้งพลซุ่มยิงนะคะ ใช้ทั้ง ยิงลูกระเบิดเข้าไปอืมโจมตีอย่างหนักโจมตีตลอดทั้งวันทั้งคืนซึ่งทหารสหภาพเมียนมานะคะก็มีจำนวนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นายก็ พยายามต่อสู้นะคะแล้วก็ร้องขอให้กองทัพอากาศสหภาพเมียนมานะคะนำเครื่องบินรบมา ทิ้งระเบิดนะคะอืมเนาะก็ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะเพราะว่า พื้นที่มันส่วนใหญ่มันเป็นป่าเป็นภูเขาใช่ไหมคะการที่จะนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะเพราะว่ามันมองเห็นมองเห็นยากนะคะอืมเนาะก็ตามที่เราติดตามข่าวก็ ตอนนี้ก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะผลักดันออกไปเลยนะคะไอ้ ฐานปูปูลูตูนะคะที่ห่างจากเขตชายแดนไทยนะประมาณแปด ร้อยเมตรนะคะซึ่งฐานฐานนี้นะคะก็อยู่ตรงข้ามกับ บ้านหนองบัวนะคะบ้านหนองบัว อำเภอ ท่าสองยางจังหวัดตากนะคะอืมเนาะ ถ้าคุณนึก เอ่ยชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยค่ะก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่หกนะคะอืมตำบล แม่อูซูนะคะ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะแล้วก็เขตสู้รบมันก็อยู่ในเขตของรัฐกะเหรี่ยงนั่นก็คือ อืมอำเภอ แลงปอยนะคะจังหวัด จังหวัดผาอันนะคะรัฐกะเหรี่ยงนะคะก็ เนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วทหารกะเหรี่ยงนะคะ ก็ได้ผลักดัน ขับไล่ทหารพม่าออกจากฐานแล้วนะคะเพราะปล่อยไว้ก็จะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะคะเพราะว่าพม่านี่เขาฉลาดใช่ไหมก็มาตั้งฐานอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะคะหมู่บ้านมีทั้งหมดหกหมู่บ้านในลายล้อมแล้วก็นอกจากนี้นะฐานทัพของพม่าแห่งนี้นะคะ ที่อยู่ในอำอำเภอ แหลงปอยนี่ค่ะจัง จังหวัดผาอัน ของรัฐกะเหรี่ยงนี่นะคะเขาอยู่ใกล้กับศูนย์อพยพด้วยนะศูนย์อพยพ พวก พลเมืองกะเหรี่ยงที่เขามาอาศัยอยู่ตามศูนย์อพยพใช่ไหมคะ ตอนนั้นทหารกะเหรี่ยงก็เลยต้องผลักดันออกไปนะคะเพื่อไม่ให้พลเมืองของเขาต้องได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วนอกจากนี้ตามที่คุณต้องติดตามข่าวนะ ทหารกะเหรี่ยงเขาไม่ได้ยุติเพียงเท่านี้นะคะเขามีโครงการนะมีการวางแผนมีการเตรียมการที่จะผลักดันอีกนะคะผลักดันฐานทัพพม่าที่ยังเหลืออีกประมาณสามฐานนะคะที่อยู่ริมแม่น้ำเมยนะคะอันนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำเมยนะคะห่างจากชายแดนไทยประมาณ แปดร้อยเมตรตอนนี้ก็ผลักดันแล้วนะคะตอนนี้ก็ โครงการของเขานะฐานกะเหรี่ยงเขาต้องการจะผลักดันทหารพม่าออกจากริมแม่น้ำเมยให้หมดเลยตอนนี้เหลือแค่สามฐานนะคะแล้วก็ตามที่คุณต้องติดตามข่าวเขาก็ จะทำการผลักดันอีกนะจะเข้าโจมตีอีกแล้วเราคอยฟังข่าวนะว่า ว่าจะโจมตีอีกเมื่อไหร่คุณนกคิดว่าเดือน เดือนมีนาเมษานี่ไอ้สามฐานเนี่ยที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันต้องหมดแน่ๆนอนเลยเพราะทหารกะเหรี่ยงนี่เป็นทหารที่ยอดนักสู้นะคะ รบเก่งและใจสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะทหารกะเหรี่ยงนี่เขาไม่มีเงินเดือนนะคะเขาสู้นะคะสู้ด้วยใจสู้เพื่อรัฐของเขาจริงๆเลยนะคะ ต่อสู้จริงๆเนี่ย มันใจเต็มร้อยถ้าใจเต็มร้อยอะไรมันก็เป็นผลสำเร็จหมดนะคะ ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่า ผลักดันออกไปแล้วนะคะตามที่คุณนกได้ดูคลิปก็โอ้โห ยึดได้ตอนกลางคืนด้วยนะคะก็พอยึดได้ก็มีการฐานกะเหรี่ยงก็มีการจุดไฟเผาเลยฐานนะคะไฟก็ลุกโชกช่วงนะนะเห็น ไฟนี่สว่างจ้าเนี่ยคือ ก็เป็นปกตินะคะพอยึดฐานได้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมคะก็เลยเผาหมดเลยแต่ว่า หลังจากที่ยึดเสร็จใช่ไหมเผา ตอนที่เข้าไปไปตรวจตานะก็ไม่พบทหารพม่านะคะทหารพม่าก็ไม่ได้สูญเสียชีวิตทหารพม่าก็หลบหนีออกนอกฐานไปก่อนแล้วเก็บสัมภาระเก็บอาวุธต่างๆออกไปนะไม่เหลือเลยนะคะ งานนี้ไม่ได้ยึดไม่ไม่ได้ยึดเอ่อ ปืนอะไรเลยนะไม่ไม่มีสัมภาระอะไรที่ต้องยึดนะคะเพราะว่าฐานพม่านี่เขาก็รู้ว่าเขาคงสู้ไม่ได้แน่นอนเขาก็เลยรีบขนสัมภาระไปนะคะก็หนีไปหลบอยู่ในป่าก็ ฐานพม่าก็ไม่มีการสูญเสียชีวิตนะคะ เราก็ใช้เวลาปิดล้อมอยู่หลายวันเหมือนกันนะสองสามวันก็เป็นผลสำเร็จนะคะตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะคะตอนนี้ ฐานกะเหรี่ยงก็ผลักดันฐานพม่าออกไปแล้วนะคะที่ ที่อยู่ ใกล้กับชายแดนนะตอนนี้ก็เหลืออีกสามฐานนะที่ใกล้กับชายแดนไทยเนี่ยและอยู่ริมแม่น้ำเมยเนี่ยจะต้องผลักดันออกไปนะคะเนาะ ตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของเรานะคะ ฝ่ายความมั่นคงของเรานั่นก็คือ ทหารพรานนะที่สามสิบห้านะคะแล้วก็ ฐานพรานกองกำลังนเรศวรแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสพอ อำเภอท่าสองยางนะคะก็ให้ความดูแลประชาชนชาวไทยที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะคะแล้วก็ดูแลพลเมืองของกะเหรี่ยงนะคะที่เขาข้ามนะข้ามมา ข้ามจากแม่น้ำเมยมาฝั่งประเทศไทยนะมาอาศัยร่มใบบุญไทยนะคะมาอาศัยหนีร้อนมาพุ่มเย็นนะคะก็คงไม่นานนะคะพอมันสงบ พอศึกมันสงบแล้วเขาก็ย้ายกลับไปนะเพราะว่าเขาก็แค่มาอาศัยชั่วคราวนะคะตอนนี้ทางการไทยนะคะฝ่ายความมั่นคงก็ โดยเฉพาะฐานพรานที่สามสิบห้าก็ให้ความอำนวยสะดวกเนาะให้กับ ชนชาติกะเหรี่ยงนะคะที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะโอเคตอนนี้เราก็เป็นที่ทราบผลแล้วนะคะว่า หลังจากที่เราได้ติดตามข่าวกันมาเนาะหลายวันแล้วนะว่า ฐานกะเหรี่ยงได้ทำการปิดล้อมนะคะปิดล้อมกองฐานทัพพม่านะคะฐานทัพ ปูลูตูนะคะหรือที่เราเรียกว่าเนินรบนะคะเนินรบ ที่หนึ่งสองสี่แปดนะคะตอนนี้ก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะคะ เผาฐานเรียบร้อยเลยนะคะตอนนี้ ก็ผลักดันออกไปแล้วนะเราก็มาติดตามกันต่อไปเนาะ ติดตาม ว่าอีกสามฐานนี่ ทหารกะเหรี่ยงนะคะ ที่อยู่ภายใต้การนำของกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะผู้นำ แห่งสภาพ สหภาพแห่งชาติแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นั่นก็คือท่านนายพลบจแฮนั่นเองท่านนายพลบจแฮนี่ขอพูดถึงท่านนิดนึงนะท่านเป็นบุรุษนะเป็นบุรุษที่เก่งมากๆเลยนะท่านไม่ยอมก้มหัวให้กับพม่านะพม่าพยายามที่จะใช้ การเจรจานะคะการเจรจาแต่ว่าท่านไม่ยอมนะเพราะว่าท่านรู้ว่าการเจรจานี่มันไม่ประสบผลสำเร็จนะเพราะการเจรจามันเจรจามาหลายครั้งใช่ไหมก็ถูกพม่าหลอกตลอดเลยนะมัน พม่าเขาก็ใช้การเจรจาเพื่อจะยืดเวลาต่อไปตอนนี้ก็ ทางฝั่งรัฐกะเหรี่ยงเขารู้เท่าทันนะคะ ก็ไม่ยอมเจรจาก็สู้อย่างเดียวนะคะ ก็ค่อยๆผลักดันไปเรื่อยๆนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็สรุปเลยนะคะว่าเราก็ทราบกันเลยนะเป็นที่แน่นอนเลยนะคะว่า ฐานปู ปูลูตูนะคะ เนินหนึ่งสองสี่แปดนะคะ ก็เป็นอันว่า จบสิ้นแล้วนะคะ ฐานทัพไม่มีเหลือแล้วนะคะ ถูกทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ผลักดันออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะเอ่อ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้า แอดมินนกนะคะ ใช้คำพูดที่ไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ผิดพลาด ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง หรือข้อมูลของคุณนกผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ